เสียงอ่านหนังสือ ปฏิวัติยุคสมัยด้วยฟางเส้นเดียว อี พี ห้าศูนย์เจ็ด ผู้เขียนโดยมาซาโนบุ ฟูกุโอกะปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ผู้แปลโดยรสนาโตสิตระกูลปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ พิมพ์ครั้งแรกมีนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ เป้าหมายสูงสุดของเกษตรกรรมไม่ใช่การเพาะปลูกพืชผล แต่คือการบ่มเพาะความสมบูรณ์แห่งความเป็นมนุษย์ บทที่ ห้า ตอนที่ เจ็ด ปฏิวัติด้วยฟางเส้นเดียว ในบรรดาเด็กหนุ่มสาวที่มายังกระท่อมบนภูเขาแห่งนี้มีทั้งคนที่ยากไร้ทั้งคนหมดหวังกับทุกสิ่ง ผมเป็นเพียงชาวนาแก่ๆคนหนึ่งที่รู้สึกเศร้าสลดใจที่ไม่อาจให้เขาได้แม้แต่รองเท้าฟางสักคู่หนึ่ง แต่ยังมีสิ่งหนึ่งที่ผมให้เขาได้ ฟางเส้นหนึ่ง ผมหยิบฟางขึ้นมาจากหน้ากระท่อมและกล่าวว่า จากฟางเพียงเส้นเดียวนี้การปฏิวัติก็สามารถเริ่มต้นขึ้น กับความล่มสลายของมนุษยชาติที่กำลังมาถึงคุณยังหวังกับฟางเส้นเดียวนี้อีกหรือ เด็กหนุ่มคนหนึ่งถามขึ้นด้วยน้ำเสียงอันขมขื่น ฟางเส้นนี้ดูบอบบางและไร้น้ำหนัก และคนส่วนมากก็ไม่อาจรู้ว่าแท้จริงแล้วมันมีน้ำหนักมากขนาดไหน หากผู้คนรู้ถึงคุณค่าที่แท้จริงของฟางนี้การปฏิวัติของมนุษยชาติก็จะเกิดขึ้น เป็นการปฏิวัติที่ทรงพลังเพียงพอที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศและโลกทั้งโลกเลยทีเดียว เมื่อผมเป็นเด็กมีชายคนหนึ่งอาศัยอยู่ใกล้กับช่องเขาอินู โยเซะ สิ่งที่เขาทำอยู่ตลอดดูเหมือนจะเป็นการขนถ่านใส่หลังม้า และเดินทางออกจากยอดเขาเอาถ่านไปส่งที่ท่าเรือกันชู ซึ่งเป็นระยะทางราวๆสามกิโลเมตรหรือกว่านั้น แต่เขาก็กลายเป็นคนมั่งมีขึ้นมาได้ ถ้าคุณถามว่าเขาทำได้อย่างไร ชาวบ้านจะตอบว่า ตอนเดินทางกลับบ้านจากท่าเรือ เขาจะเก็บเศษฟางที่คนทิ้งและมูลสัตว์ตามข้างถนนและนำไปใส่ไว้ในนาของเขา หลักคิดของเขาก็คือปฏิบัติต่อฟางเส้นหนึ่งอย่างเป็นสิ่งสำคัญและไม่กระทำสิ่งที่ปราศจากประโยชน์ หลักคิดเช่นนี้ทำให้เขากลายเป็นคนมั่งมี ต่อให้คุณเผาฟางทั้งหมดของคุณผมก็ไม่คิดว่ามันจะจุดประกายแห่งการปฏิวัติขึ้นมาได้ ลมอ่อนๆพัดโชยผ่านหมู่ไม้ในสวนแสงอาทิตย์สะท้อนประกายระยิบระยับท่ามกลางใบไม้สีเขียวขจี ผมเริ่มพูดถึงการใช้ฟางในการปลูกข้าว มันเป็นเวลาเกือบสี่สิบปีมาแล้ว ที่ผมประจักษ์ว่าฟางมีความสำคัญเพียงไรในการปลูกข้าวเจ้าและข้าวบาเล่ ในเวลานั้นเมื่อผมเดินผ่านทุ่งนาข้าวอันเก่าแก่ในจังหวัดโคจิ ซึ่งถูกปล่อยทิ้งร้างไว้เป็นเวลาหลายปี ผมแลเห็นต้นข้าวอ่อนที่แข็งแรงแทงยอดออกมาท่ามกลางวัชพืชที่งอกก่ายกันอย่างรกเรื้อ และฟางที่ทับถมกันอยู่บนท้องนา หลังจากที่ทำงานตามในดังกล่าวเป็นเวลาหลายปี ผมจึงประกาศสนับสนุนวิธีใหม่ในการปลูกข้าวเจ้าและข้าวบาเล่ ผมเขียนเรื่องราวเกี่ยวกับวิธีทำเกษตรแบบใหม่ลงในหนังสือวารสาร และพูดออกทีวีและวิทยุเป็นจำนวนสิบสิบครั้ง ด้วยความเชื่อว่าวิธีนี้แหละเป็นเกษตรกรรมแบบธรรมชาติ และเป็นหนทางปฏิวัติเกษตรกรรม มันดูเป็นสิ่งธรรมดาสามัญมาก แต่เกษตรกรยึดติดกับความคิดของตนว่าฟางควรใช้ในลักษณะใด จึงดูเหมือนไม่ง่ายที่เขาจะยอมรับความเปลี่ยนแปลง การโปรยฟางสดลงในนาอาจจะเสี่ยงต่อการเกิดโรคใบไหม้ของข้าว และโรคต้นเน่าซึ่งเป็นเชื้อโรคที่มักมีอยู่ในฟางข้าวเจ้า ในอดีตโรคพวกนี้ทำให้เกิดความเสียหายอย่างใหญ่หลวง และนี่คือเหตุผลหลักข้อหนึ่งที่เกษตรกรมักจะนำฟางไปทำปุ๋ยหมักก่อนนำมาใช้ นานมาแล้วที่การจัดการกับฟางข้าวอย่างระมัดระวังเป็นสิ่งที่ปฏิบัติกันทั่วไป เพื่อควบคุมโรคใบไหม้ของข้าวและครั้งหนึ่งเคยมีกฎหมายให้เผาฟางทั้งหมดบนเกาะฮอกไกโด หนอนกอข้าวจะเข้ามาอยู่ในฟางข้าวเพื่อรอให้ผ่านฤดูหนาวไป เพื่อที่จะป้องกันการระบาดของแมลงพวกนี้ เกษตรกรเคยเอาฟางมาหมักตลอดฤดูหนาวอย่างระมัดระวัง เพื่อให้แน่ใจว่ามันเปื่อยอย่างสมบูรณ์ในฤดูใบไม้ผลิที่จะมาถึง นี่คือเหตุผลว่าทำไมเกษตรกรญี่ปุ่นจึงมักจะดูแลที่นาของตนอย่างสะอาดเกลี้ยงเกลา ความรู้จากการปฏิบัติในวิถีชีวิตประจำวัน ได้สอนเกษตรกรว่าหากเขาปล่อยฟางเรี่ยราด เขาจะถูกสวรรค์ลงโทษในความละเลยไม่เอาใจใส่ของเขา จากการทดลองมาเป็นเวลาหลายปี บัดนี้แม้แต่ผู้เชี่ยวชาญทางเทคนิคก็ยังให้คำยืนยันในทฤษฎีของผมว่าการโปรยฟางสดในท้องนาเป็นเวลาหกเดือนก่อนการหว่านเมล็ดเป็นวิธีปลอดภัยที่สุด คำยืนยันนี้ได้ล้มล้างความเชื่อเดิมๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่กระนั้นก็ยังต้องใช้เวลาอีกระยะหนึ่ง กว่าที่เกษตรกรจะยอมรับการใช้ฟางในลักษณะเช่นนี้ เกษตรกรได้พยายามเป็นเวลาหลายศตวรรษในการเพิ่มปริมาณของปุ๋ยหมัก กระทรวงเกษตรกรรมเคยให้ผลตอบแทนเพื่อสร้างแรงจูงใจในการสนับสนุนให้มีการทำปุ๋ยหมัก และจัดนิทรรศการประกวดปุ๋ยหมักเป็นงานประจำปี เกษตรกรให้ความเชื่อถือในปุ๋ยหมักราวกับว่ามันคือเทพเจ้าแห่งการปกป้องคุ้มครองดินก็ไม่ปาน ปัจจุบันยังมีขบวนการที่จะผลักดันให้ทำปุ๋ยหมักที่ดีขึ้นด้วยการใช้ไส้เดือนและสารเร่งปุ๋ยหมักอยู่อีกด้วย จึงไม่มีเหตุผลที่จะคาดหวังว่าผู้คนจะให้การยอมรับอย่างง่ายดายต่อคำแนะนำของผมที่ว่าการเตรียมปุ๋ยหมักเป็นสิ่งไม่จำเป็น สิ่งที่จะต้องทำก็เพียงแต่โปรยฟางสดที่ไม่ได้สับลงไปในนาข้าวเท่านั้น ในระหว่างเดินทางไปยังโตเกียว ผมมองออกไปนอกหน้าต่างรถไฟสายฮอกไกโด ผมได้แลเห็นความเปลี่ยนแปลงของชนบทญี่ปุ่น เมื่อมองดูท้องนาในฤดูหนาวภาพที่ปรากฏล้วนแต่แตกต่างจากเมื่อสิบปีที่แล้วโดยสิ้นเชิง ผมรู้สึกบันดาลโทสะอย่างที่ไม่สามารถจะอธิบายเป็นคำพูดได้ ภูมิประเทศเดิมๆที่มีทุ่งนาข้าวบาเล่อันเขียวขจีเป็นระเบียบ ต้นถั่วยางและต้นผักกาดยางที่เคยออกดอกบานสะพรั่งไม่ปรากฏให้เห็นอีกต่อไป สิ่งที่เห็นก็คือฟางที่ถูกเผาที่ยังไม่ไม่หมดดีถูกกองสุมระเกะระกะและถูกปล่อยให้เปียกโชกอยู่ในสายฝน การที่ฟางเหล่านี้ถูกละเลยเป็นข้อพิสูจน์ถึงความไร้ระเบียบของเกษตรกรรมแบบใหม่ ทุ่งนาที่ไร้พืชผลเหล่านี้ได้ส่อให้เห็นถึงความแห้งแล้งในจิตใจของเกษตรกร มันท้าทายความรับผิดชอบของผู้นำรัฐบาล และได้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนถึงการขาดนโยบายทางการเกษตรที่สุขุมแยบคาย บุรุษที่เมื่อหลายปีก่อนเคยพูดถึงจุดจบอันน่าสลดสังเวชในการปลูกธัญพืชฤดูหนาว และการตายอยู่ข้างถนนของมัน บัดนี้เขาคิดอะไรบ้าง เมื่อแลเห็นท้องนาอันว่างเปล่าเหล่านี้ เมื่อมองดูท้องนาอันไร้พืชผลในฤดูหนาวของญี่ปุ่น ผมก็หมดสิ้นความอดทนอีกต่อไป ด้วยฟางเส้นนี้ผมจะเริ่มการปฏิวัติด้วยตัวของผมเอง เด็กหนุ่มสาวที่นั่งฟังอยู่อย่างสงบเมื่อถึงตอนนี้ก็ถึงกับส่งเสียงหัวเราะออกมา การปฏิวัติด้วยคนคนเดียว พรุ่งนี้ขอให้เราเอากระสอบใหญ่บรรจุข้าวบาเล่ ข้าวเจ้าและเมล็ดโคลเวอร์แล้วออกเดินทางแบกกระสอบไว้บนบ่าเหมือนกับโอคุนินุชิโนมิโคโตะ แล้วหว่านเมล็ดพันธุ์ทั้งหมดให้ทั่วท้องนาในฮอกไกโด นั่นมิใช่การปฏิวัติด้วยคนคนเดียว ผมหัวเราะ มันคือการปฏิวัติด้วยฟางเส้นเดียว ผมก้าวออกจากกระท่อมมาสู่แสงแดดยามบ่าย ผมหยุดยืนอยู่ชั่วครู่และมองดูต้นไม้ในสวนรอบๆที่มีผลไม้สุกห้อยย้อยเป็นระยะอยู่ มองดูแม่ไก่คุ้ยเขี่ยในกวัดพืชและพืชคลุมดิน จากนั้นผมก็ออกเดินไปสู่ทุ่งนาด้วยความคุ้นเคย ข้อมูลเพิ่มเติม โอคุนินุชิโนะมิโคโตะคือเทพเจ้าแห่งการรักษาในตำนานของญี่ปุ่น ผู้เดินทางท่องเที่ยวไปทั่วเพื่อหว่านโปรยโชคดีจากกระสอบใบใหญ่ที่เขาแบกเอาไว้บนบ่า ผมเฝ้าสงสัยว่าเหตุไฉนปรัชญาของผู้คนจึงได้หมุนเร็วเสียยิ่งกว่าการแปรเปลี่ยนของฤดูกาล ธรรมชาติไม่ได้เปลี่ยนแปลงแม้ว่าวิธีการมองดูธรรมชาติจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากมายจากยุคหนึ่งสู่ยุคหนึ่ง